คอร์สวันนี้ชื่อคอร์สโป๊ยหยี่ 8 อักษรเต๋าเหมาซานโป๊ยหยี่คือธาตุแท้ที่เราต้องรู้ธาตุแท้ในที่เนี่ยก็เหมือนกับที่ทุกคนรู้ว่าเราเป็นคนดิถีธาตุอะไรหรือถ้าเรียงกับที่อื่นเหมือนอย่างศาสตร์ไทยอ่ะเขาก็จะลงว่าเป็นคนราศีเมษเป็นคนราศีกันอันนั้นเราดูแค่เดือนหรือว่าเราดูปี เราก็ดูแค่ปีแต่อันเนี้ย8อักษรเต๋าเหมาซานเราจะดูทั้งหมด8ตัว8ตัวที่นี้จะมีทั้งหมดคือวันเดือนปีและเวลาเราดูทั้งหมด4อย่างรวมกัน มาผนวดและคำนวณเป็น8อักษรเต๋าเหมาซาน8อักษรเต๋าเหมาซานจะบ่งบอกถึงดิถีของเราโดยตรงว่าเรา รู้ดิถีแล้วจะช่วยเรื่อง อะไรแก้ไขเรื่องอะไรบ้างเราโดนเรื่องอะไรและเราจะแก้ไขยังไง กรอบรูปที่เป็นรูปวิว
ไอ้ที่วัตถุนั้น
รูปเทพรูปคน
มันไม่ใช่ผิวจริงของมันนะครับเช่นประตูห้องน้ำมันอาจจะเป็น PVC มันน่าจะเป็นทองใช่ มัน แต่มันวีเนียร์ด้วยไม้เงี้ย เราต้องแทนมันคือไม้ที่เห็นใช่ไหม
มีสองอย่างพลังงานจะมีมองเห็นด้วยตากับมองไม่เห็นด้วยตาการที่เรามองไม่เห็นด้วยตาคือเป็นพลังงานที่ใกล้จะโดนแล้ว แต่ถ้ามันก่อเกิดจนเห็นด้วยตามันส่งผลกับดวงคุณแน่นอน คอร์สวันนี้นะที่ทุกคนจะได้คือหนึ่งเหมือนที่เป่าแจ้งไปเรารู้ดิถีแท้แล้วว่าเราคนดิถีอะไรเราเสียเรื่องอะไรที่ทุกคนอยากรู้ทุกคนเสียเรื่องการเงินการงานคู่ครองสุขภาพบริวารหรือลูกหลานก็ตามเราจะรู้แล้วว่ามันเกี่ยวกับพลังงานในดวงเราตรงไหนเกี่ยวกับพลังงานบ้านหรือชัยภูมิณตรงไหนของบ้านจุดไหนในตำแหน่งไหนสำคัญที่สุดในดวงเราต้องให้ความสำคัญณจุดนี้เพราะอะไรอาทิเช่นคนที่เรามาตรวจดวงเราขึ้นดวงปุ๊บเราขึ้นวันเดือนปีเวลาพอขึ้นปุ๊บเราจะรู้ดิถีพอรู้ดิถีปุ๊บเราก็จะรู้ว่า จุดที่ส่งเสริมเราโดยตรงอยู่จุดไหนถ้าอยู่จุดหลังบ้านเราจะรู้เลยว่าเราต้องกระทำการแก้ไขจุดหลังบ้าน ตรงไหนด้านซ้ายหรือด้านขวามือถ้าเป็นด้านซ้ายคุณจะวางอะไรคุณจะวางของเสียหายแน่นอนพื้นฐานที่คุณจะวางถังขยะ สิ่งของที่เสียหายสิ่งของที่เสียหายที่นี้คือสิ่งของที่เราไม่ใช้แล้ว หรือว่าสิ่งของที่พิฆาตเราโดยตรง หรือปลั๊กเสีย ไฟดับเราสามารถมองเห็นภาพณจุดนั้นได้โดยตรงแล้วถ้าเราทำการแก้ไขแบบตรงจุดตรงประเด็นตรงตำแหน่ง ภายในระยะเวลา7วัน14วันหรือ47วันคุณเห็นผลแน่นอนในเรื่องที่คุณจะแก้ไข
เราจะนับบ้านสมมติบ้านเราอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยเราจะดูแค่ตรง
เราดูหลังคา เรานับจากหลังคา
หลังคาไม่เชื่อม
เขาไม่ใช่ว่าเอาที่พี่อยู่
ถ้าหลังคาไม่เชื่อมเรานับจากหลังคาจริง
ราคาที่พี่อยู่อะ
หลังคาที่เราอยู่
โอเค
ค่ะ
แต่ว่ามันมีมุม fix ที่แบบว่ามันต้องมุมนั้นเท่านั้น
มันขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้เพราะถ้าขยับไปแล้วคือมันจะเป็นที่ตั้งของ
ค่ะ
ตู้เสื้อผ้าซึ่งมันจะแคบกว่าการที่จะตั้งบนระเบียง
ค่ะ
มันก็จะเป็นมุม fix แต่ของผมอะโชคดีคือผมมาหันไปทางทิศตะวันตกพอดี
อยู่แล้ว
พอผมเลือกห้องตอนนั้นก็ ตอนแรกคิดดวงไทย
ค่ะ
พอคิดดวงไทยคือจะต้องหันทางทิศตะวันออกชัวร์
ค่ะ
แต่ นั้นมันคือ case in case คือว่าต้องซื้อห้องที่หันหัวทางทิศตะวันตกพอดีแต่ไม่คิดว่าอ๋อดวงตกเลยทิศตะวันตก
อืม ใช่เพราะในดวงพี่เป็นคนเลือกเองอยู่แล้ว
เออใช่ครับเลือกห้อง
ก็ มันจะมองง่ายละ ถ้าเรายังงงอยู่ว่าไฟดินทองน้ำไม้อะไรเงี้ยมันเรียงอะไรยังไงอย่างเงี้ย มันจะนึกไม่ออกแต่ถ้าเราให้มันอยู่ในมือเราเนี่ย มันจะนึกง่ายว่าเฮ้ย การส่งเสริมกันเนี่ยก่อเกิดกันเนี่ยมันจะเรียงอะไรไปมั่ง ไฟกำเนิดดินดินกำเนิดทอง ทองกำเนิดน้ำน้ำกำเนิดไม้คือมันก็เราจะ เห็นง่ายกว่า
น่าจะผ่านทุกคนนะเพราะเขาเฉลยข้อสอบ อ๋อสอบเองสอบเอง อ๋อโอเคโอเคโอเคสอบเองสอบเอง ก็มีใครมีคำถามอะไรบ้างไหมยกมือขึ้น อ๋อไม่มีนี่คนสอนเก่งใช้ได้ รีบพูดก่อนเดี๋ยวมันก่อนที่มันยกมือถาม วิธีการก็คือเราใช้ของที่มีอยู่จริงก่อน อันนี้เราต้องการทิศตะวันออกเสริมพลังงานเรา เป็นพลังงานที่มีอยู่จริง ถ้าดวงดีก็คือ ต้องหน้าบ้านทิศตะวันออก ถ้าเรามีพลังงานจริงเนี่ยในดวงเนี่ย ไอ้เรื่องร้ายทั้งหมดไม่มีผลเลย แต่ วงเล็บ การที่เราจะหาชัยภูมิจริงให้ได้กับดวงเรายาก
ผมชื่อจิรโรจน์สุรัตน์เลขาทัศน์ครับ อาชีพเป็นวิศวกรฮวงจุ้ยในมุมมองของผมผมมองว่า เป็นศาสตร์ความเชื่อซึ่ง มีผลจริงแต่ว่าทั้งนี้ก็น่าจะขึ้นกับผู้ที่ได้เคยลองใช้ วิชาทางศาสตร์นี้แล้วก็ได้มีประสบการณ์โดยตรงที่มันมีการแก้ปัญหาชีวิตในด้านต่างๆทั้งด้านการเงินการงานสุขภาพ ความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าในส่วนที่ได้มาศึกษากับ ของสำนัก ของอาจารย์แขกมันตระสยามนี่ก็คือ ได้ทดลองใช้แล้วก็เห็นผลจริงนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออำภาพันธ์มณีวันนะคะ ชื่อเล่นชื่อปุกกี้ค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ เรามีชีวิตอยู่เนาะ เรามีชีวิตเราอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ พี่คิดว่าฮวงจุ้ยมันคือธรรมชาติ ธรรมชาติที่ทำให้เรามีความสุข มีความทุกข์ แล้วก็มันทำให้เราอยากหาความสมดุลนะคะ ก็เลยคิดว่าฮวงจุ้ยอะค่ะ มันสำคัญค่ะ
ผมชื่อตีครับสุรศักดิ์วีระมงคลหิรัญครับ อาชีพวิศวกรครับ คิดว่าเป็นเรื่องพลังงานจากสิ่งแวดล้อมอะนะ ที่มีผลกับชีวิตของเราอย่างเงี้ยครับที่สนใจเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ การปรับพลังงานของเราด้วย จริงๆก็ทั้งชัยภูมิทั้งเรื่องบ้านแล้วก็ สิ่งที่เราซิงได้ <laughs> ก็ใช้พลังงานได้เหมือนกัน ประมาณนั้น
ชื่อเชาครับทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างครับ ฮวงจุ้ยคิดถึง พลังงานของลมกับน้ำกับพื้นที่อะครับความสำคัญก็คือ ถ้าเราจัด พวกพลังงานพวกนี้ให้สัมพันธ์กับ ตัวคนอยู่อาศัย ก็จะช่วยส่งเสริม ให้ ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เหมือนเรา วิ่งเราไม่ขวางน้ำอ่ะเรือเราพายเรือตามน้ำอะไรอย่างเงี้ยน่าจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
ผมชื่ออาทิตย์นะครับ เป็นพนักงานบริษัทครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานขาย ถ้าเกิดฮวงจุ้ยที่เรารู้จักมา ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของชัยภูมิ เรื่องของดวง เรื่องของโงเ่เฮงอะไรเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยว แล้วก็มีความสำคัญในทุกเรื่อง ผมว่าทั้งสุขภาพและการงานการเงิน แล้วก็ความสัมพันธ์ด้วยครับ
จริงๆอาจจะเพราะเคย นานมาแล้วเคยได้ยินประสบการณ์ของผู้ที่ได้รับ การแก้ปัญหาแล้วเห็นผลมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้เราก็เลยสนใจว่าศาสตร์นี้มีจริงไหมจะช่วยอะไรเราได้ไหมนะครับแล้วก็ได้ลองศึกษามาหลากหลายแต่ก็ บางวิชาก็เห็นผลไม่ชัด นะครับในบางสำนักก็เห็นผลระยะสั้น ก็ไม่ค่อยชัดเจนนักนะครับจนมารู้จักรายการมันตระสยามก็ได้ลองใช้การแก้ฮวงจุ้ยแบบง่ายการใช้ฮูในการแก้ปัญหาก็รู้สึกว่ามันมีความชัดเจนกว่าในอดีตที่เคยมีประสบการณ์มาก็เลยสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากศึกษาให้มันลึกซึ้งขึ้น
ที่สนใจศาสตร์ฮวงจุ้ยเพราะว่าอยากนำไปปรับใช้กับการทำงานเพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ย ค่อนข้างเจอการรื้อถอนค่อนข้างเยอะทั้งจากเจ้าของบ้านเองจากสินแสเองโดยบางครั้งเราก็ไม่เข้าใจว่า รื้อทำไม แต่พอเราเข้าใจการเรียนแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถตอบเหตุตอบผลที่มันเกิดขึ้นได้ว่าเพราะอะไรเนาะอะไรเงี้ย
ด้วยความที่ฮวงจุ้ยมันเป็นธรรมชาติเนาะเราอยู่กับธรรมชาติ และทีนี้ว่าถ้าเราเข้าใจมันนะในสภาวะแวดล้อมหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ที่เราเป็นอะค่ะเราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับมันแล้วพี่คิดว่าถ้าพอเราปรับตัวได้แล้วอะค่ะ พลังงานข้างนอกมันก็จะส่งเสริมตัวเราด้วยทำให้เราเรื่องสุขภาพเนาะเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องเงินเรื่องครอบครัวพี่ว่า ฮวงจุ้ยอะค่ะมันเอามาปรับใช้ได้หมดค่ะ
ต้องบอกก่อนก็ก่อนหน้านี้ก็เคยศึกษามาแล้วแต่ก็มาเซอร์ไพรส์กับของวิชาของอาจารย์แขก ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันค่อนข้างตรง แล้วก็เหมือนตาเห็นนะ ก็จะเห็นเหมือนแกไปเดินอยู่ที่บ้านเราอ่ะแกก็จะชี้ได้หมดเลยว่า ตรงนี้มีอะไรมีกี่อันลักษณะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เกิดความสนใจเพราะแบบเห็นแล้วแบบอุ๊ย มันเหมือนตาเทพเลยตาทิพย์อะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยครับแล้วก็พออาจารย์เปิดพี่เป่าเปิดก็เลยสนใจ ครับก็เลยมาเรียน
ด้วยความที่พี่บุ๊กไม่เคยเรียนฮวงจุ้ยมาก่อนเนาะก็คือแค่เคยติดตามเพจของเป่ามีตังเนาะแล้วก็แค่คิดว่าเอ๊ะบรรยากาศเนี่ยเราจะต้องห่างไกลกับคนสอนแน่เลยเราจะต้องแบบเฮ้ยเราจะเข้าใจไหมด้วยคลาสที่ค่อนข้างที่จะใหญ่สำหรับตัวพี่เองนะคะก็แต่พอมาจริงๆแล้วอะถามว่าเราได้ในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราคิดมาก่อนมันไม่ใช่เลยคือทุกคนบรรยากาศดีคือคุณเป่าเองก็ให้กันเป็นกันเองใครไม่เข้าใจก็สอนรวมถึงแอดมินเนาะก็เข้ามา coaching เราให้เรามีความเข้าใจจริงๆ
บรรยากาศวันนี้ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็การเรียนก็ค่อนข้างกระชับนะครับ แล้วก็ในแง่ของ การได้ถามแล้วก็รูปแบบการสอนผมว่า ค่อนข้าง ได้ประโยชน์ในเวลาอันสั้นนะครับแล้วก็ อาจจะในมุมผมมองว่าเนื่องจาก หลักสูตรวางกรอบไว้ก็เลยทำให้ ได้เนื้อหาครบถ้วนในบางกรณีเวลาจะไม่ค่อยพอนะในบางคอร์สแต่คอร์สนี้ก็คือในเวลาเนี่ยสามารถ ผู้สอนสามารถสอนได้ครบประเด็นที่เราอยากรู้ ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการเอาวิชาเหล่านี้ไปใช้นะครับ
ไอ้โป๊ยหยี่มันบอกได้อย่างนั้นจริงๆก็แบบพอมี case study ในห้องเรียนเนี่ย พี่เป่าก็มาก็ตอบจากโป๊ยหยี่ของเขาแล้วแบบมันก็แบบ ตรงกับสิ่งที่เป็นเขาก็แบบ นึกถึงบ้านตัวเองแล้วก็ มันเป็นปัญหาอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ย ผมว่าก็ Amazing ดีนะ
ผมว่าไม่ได้เครียดมากเพราะว่าคือพี่เป่าเขาพยายามสอนในเนื้อหาที่แกได้แบบสรุปมาละเนื้อหาเนี่ยคือแกเคยเจอมาละแกเคยผ่านปัญหามาละแกก็เลยสามารถถ่ายทอดได้เร็วแล้วก็สนุกดี ผมว่ามันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ <laughs> มันไม่เหมือนแบบเรียนวิชาการมันก็มีวิชาไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดดีเลยครับไม่ยากอะไม่ยากแต่ต้องใช้เวลาในช่วงแรกที่ต้อง concentrate นิดนึงครับเพราะว่าแต่พี่เป่าอ่ะก็เลือกที่จะให้ข้อมูลตรงนี้ก่อนช่วงแรกเพราะรู้อยู่แล้วถ้าเกิดไม่ให้ข้อมูลเนี้ยน่าจะงง แต่ถ้าโดยรวมเนี่ยผมว่าง่าย สอนแล้วเข้าใจง่ายครับ
อยากแนะนำให้มาเรียนนะครับแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์ ในการที่จะปรับแก้ตัวเองที่สำคัญคือเนื่องจากวิชาเนี่ยมีขั้นอื่นขั้น2ขั้น3ซึ่งจำเป็นจะต้องผ่านขั้น1นั้นถ้าคุณ พลาดโอกาสการเรียนขั้น1ในปีนี้ ขั้น2ขั้น3ถ้ามีเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณก็ต้องรอ ไปเรียนขั้น1ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่จะเปิดอีกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเสียโอกาสนะครับ ก็อยากชวนให้มาเรียนถ้ามีความสนใจ นะครับ
ฝากถึงคนสนใจคือถ้าลังเลว่าไอสิ่งที่เรากำลังจะเรียนมีประโยชน์ไหมหรือสิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ยมันใช้ยังไงเนี่ย มาเรียนเลยเพราะว่าไอการที่เราลังเลมันจะทำให้เราหมดโอกาสเสียโอกาส จุดนี้ไปฉะนั้นถือว่าค่อนข้างคุ้มกับราคาที่เราต้องจ่ายในคอร์สพื้นฐาน
สำหรับคนที่สนใจในเรื่องฮวงจุ้ยเนาะไม่ต้องมีความกังวลว่าตัวเองจะมีความรู้มาก่อนหรือว่าเคยมีอีกความรู้อีกที่หนึ่งมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นศาสตร์ที่มันสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงก็ถ้าใครสนใจอยากให้ลองเข้ามาศึกษาอยากให้ลองได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็เอาไปปรับใช้แล้วเราจะเข้าใจว่าศาสตร์นี้มันคือสิ่งที่ใช้ได้จริงค่ะ
อย่างที่บอกตะกี้เลยก็คือมันจะ Amazing ว่าแบบ เฮ้ยแค่ดูจากโป๊ยหยี่คุณก็สามารถจะรู้พลังงานแล้วก็สามารถ แก้ ประมาณหนึ่งได้เนาะที่แบบ แค่ทำให้มันสะอาด แล้วก็มีระเบียบมันก็จะแก้ปัญหาบางจุดจากโครงสร้างโป๊ยหยี่ในเรื่องที่คุณ สนใจเช่นโชคลาภกับสุขภาพ
ลองสมัครมาครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันได้ใช้ประโยชน์คือเราไม่ต้องไปให้คนอื่น เราเอามาใช้กับตัวเราเองคนใกล้ชิดคนในครอบครัวก็อาจจะช่วยคนในครอบครัวได้โดยที่แบบ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดยังไงก็อยากให้ เพื่อนๆสมาชิกที่สนใจ ถ้าเกิดเปิดก็อยากให้รีบ สมัครมาเลยครับคุ้มค่าแน่นอน ครับผม
มันเป็นของจริงที่พิสูจน์ได้ที่ทุกคนอาจจะมองแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแต่ที่จริงมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคุณที่สุด แล้วแก้ไขได้ง่ายที่สุดแล้วเห็นผลที่สุดถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองดูในบรรยากาศการสอนของเราในรอบทุกๆครั้งที่สอนคนที่สนใจส่วนใหญ่จะเป็นสมาชิกที่เคยมีประสบการณ์ในการตรวจดวงแล้ว มีประสบการณ์ในการใช้ฮูแล้วเขาเลยเข้ามาเพื่อจะ สัมผัสในรอบนี้ด้วยตัวเองเพื่อนำไปแก้ด้วยตัวเองไม่ต้องผ่านแอดมินไม่ต้องผ่านทุกๆคนเขาสามารถไปแก้ดวงได้ด้วยตัวเองแล้วแก้ให้ครอบครัวเขาได้ญาติพี่น้องเขาก็สามารถแก้ได้เพราะอะไรมันเป็นของจริงที่พิสูจน์ได้ถ้าคุณอยากจะแก้ดวงได้ด้วยตัวของคุณเองคุณต้องมาเรียนแล้วคุณจะรู้ว่าของจริงพิสูจน์ได้แบบตรงและเห็นผล มันเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงลองมาดู